หลังจากเมื่อสักครู่นี้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ทหารไทยสั่งให้นักท่องเที่ยวออกจากบริเวณปราสาทก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็มีคลิปนักท่องเที่ยวที่ต้องวิ่งหนีกันออกมาล่าสุดมีรายงานว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะมีผู้หญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่งตะโกนใส่ทหารไทยว่าล้ำเขตแดนเข้าไปในแดนของกัมพูชาแล้วมีการทะเลาะกันเสียงดังทำให้ทั้งทหารไทยและทหารกัมพูชาเนี่ยต้องเข้ามาระงับเหตุเมื่อทหารของทั้งสองฝ่ายได้มาระงับเหตุแต่ปรากฏว่าเกิดการทะเลาะกันขึ้นของทหารทั้งไทยและกัมพูชาและได้ยินเสียงทางฝั่งกัมพูชาบอกว่าหลบไปจะตั้งปืนทำให้ทหารไทยจึงสั่งอพยพนักท่องเที่ยวออกไปจากบริเวณปราสาททันทีจากนั้นเวลาผ่านไปประมาณสิบนาทีครับทหารของทั้งสองฝ่ายได้มาพูดคุยตกลงกันทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติลดการกระทบกระทั่งกันของนักท่องเที่ยวสองประเทศขณะที่แม่ทัพภาคที่สองยืนยันนะครับว่าไม่มีเหตุการณ์ที่น่ากังวลใดๆเกิดขึ้นขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ดังกล่าวเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วครับ